สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสงขลา ร่วมพิธีเปิดโครงการอบรม พระบริบาลภิกษุไข้ ประจำ 1 วัด 1 รูปทั่วไทย เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ฉลองพระชนมายุ 8 รอบ นางสาวสุภาพร เกศสุริยง ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ร่วมพิธีเปิดโครงการอบรม พระบริบาลภิกษุไข้ ประจำ 1 วัด 1 รูปทั่วไทย เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ฉลองพระชนมายุ 8 รอบ โดยมีเภสัชกรหญิงวิไลวรรณ สาครินทร์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลา เป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสุวัฒนาภรณ์ รองเจ้าคณะจังหวัดสงขลา รูปที่ 2 เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ณ หอประชุมใหญ่ โรงเรียนนาทวีวิทยาคม อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา